ประสบการณ์เด็กผ่านจุดนั้นมาแล้วใช่ค่ะก็ดีใจนะคะที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของงานในวันนี้แล้วก็คือจริงๆตอนที่แหวนเจอเนี่ยเป็นเศษศูนย์กํานังจะเข้า1ก็ประมาณเกือบ20ปีแล้วไม่อยากจะบอกอยู่ตัวเองตอนนี้นะคะตอนนั้นก็23ก็10กว่าปีที่แล้วนะคะก็ทําให้เราได้เห็นเลยว่ามีนวัตกรรมในการรักษาที่แบบว่าพัฒนาแบบก้าวกระโดดจริงๆคือถ้าเราเป็นวันนี้เนี่ยเราชิลละเหมือนเป็นโควิดก็คือว่า เป็นก็รักษาหายได้ไม่ได้แบบว่าหูโหดร้ายแบบเมื่อก่อนแบบหูเป็นมะเร็งต้นนมในยุคนั้นที่เราเป็นเราแบบสลบคือแบบเหมือนแบบฉันต้องตายแน่แล้วอะไรแบบนี้ซึ่งทุกวันนี้เนี่ยก็ทุกปีก็จะมีโอกาสได้มาร่วมงานเซมินา์ของคุณหมอต่างๆนะคะว่ามีอะไรที่อัปเดตนวัตกรรมใหม่ๆบ้างแล้วก็รู้สึกเลยว่าเฮ้ยมันเหมือนเป็นวัดอะมันเป็นก็สามารถรักษาหายได้แล้วหายขาดได้ด้วยนะคะด้วยเปอร์เซ็นที่แบบ สูงมากเมื่อสักครู่คุณหมอก,ก็บอกว่าแม้กระทั่งขั้นสามเนี่ยรักษาให้หายขาดได้74เลยซึ่งสูงมากเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เดี๋ยวจะให้ ผู้หญิงรุ่นใหม่ทุกคนนะคะไปตรวจมะเร็งเต้านมกันจริงๆสัก2 0กว่ากว่าก็ไปลองอัลตราซาว u n d ดูก่อนก็ได้แล้วก็ถ้ามีอะไรที่ดูแล้วน่าสงสัยคุณหมอก็คงให้เป็นแมมโมแกรมแต่ว่าถ้าเกิดว่าวัย30ไปแล้วก็ไปเช็คแมมโมแกรมดีกว่านะคะพี่แครับพี่ย้อกลับไปตอนที่พี่แบนตรวจเจอตอนนั้นคุณรู้สึกตอนนั้นเป็นยังไงบ้างรโรคแตกค่ะโรคแตกจริงๆรู้สึกว่าแบบโหเราจะตายแล้วเหรอฉันแบบเกิดมามีชีวิตดีๆททำไมจะต้องมาเป็นสิน่งนี้แล้วตอนวัยนั้นคือมันแบบ โรคมะเร็งเต้านมมันจะเป็นในที่น่ากลัวมากการรักษามันไม่ได้แบบแอดวานซ์ส่วนทุกวันนี้แล้วเราก็รู้สึกเป็นที่ไหนไม่เป็นมาเป็นที่เต้านมคือเป็นส่วนที่แบบอันนี้ไม่ได้ทํามารนะัาบาลได้เต้านมเนี่ยไม่เคยทําไม่เคยทํหน้าอกมาจะต้องมาตัดชึ้นไปอีกเหรอคือแบบว่าอุตส่าห์เป็นส่วนที่แบบฟ้าให้ระท่านพระเจ้าให้มาแล้วแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นในที่นอกจากว่า,ากลัวตายเป็นเรื่องของความเจ็บป่วยที่มันมันอาจจะไม่เสียชีวิตได้แล้วเนี่ยมันเสียความมั่นใจด้วยเพราะว่าก็ต้องโดนตัดหน้าอก แต่ว่าก็กโชคดีอะตอนนั้นเป็นมันยังเพิ่งมันคุณหมอบอกหน้าจะเพิ่งโตไม่ได้แค่6เดือนก็ประมาณ1.6กคูณ1.8เซนก็ประมาณกับ2เซนแต่ว่าเวลาตัดมะเร็งเนะี่ยมันต้องคูณบิกข้างละ2เพื่อที่จะได้มั่นใจว่ามันไม่กระจายไปเกินกว่านี้ะอะไรเงี้ยค่ะก,ก็ตัดไปเท่าเกือบเท่าลูกเทนเดสเหมือนกันก็แล้วก็เฮ้ยคุณหมอแบบแล้วหกจะเป็นยังไงอะมันจะแบบมันจะเหมือนเดิมไหมเราก็เลยเอ๊จะใส่ซิลิโคนเลยดีไหมแต่คุณหมอบอกบางคนอันนี้มันเฉพาะบางคนนะบางกรณีคือใส่ซิลิโคนไปแล้วมันจะแบบ เหมือนมันไม่บาลานซ์อะมันจะรู้สึกข้างนึงมันเหมือนมีสิ่งแปลกปลอมอะไรอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทําให้แบบอาจจะเสียบุคลิกภาพคุณหมอก็เลยบอกว่าโชคดีที่เป็นตรงด้านล่างพอดีไม่ใช่ตรงเดินข้างบนมันก็ไม่ได้เห็นชัดมากแล้วคุณหมอดึงผังผืด้ต้เจก้กระแลเอามากลบลกูเลยเป็นเหมือนเป็น,เป,นเป็นโพรงข้างในคือตอนแ,แรกๆจับมันก็จะบุ๊บุแบบว่าเป็นแบบยุบ,ย,บยุบเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ไม่ได้เสียทรงไปมากแต่ก็เล็กลงนะคะแต่ว่าก็คิดว่าเออเดี๋ยวเก็บไว้สักแบบ สี่ห้าปีอาจจะมีวิฒยาการสเต็มเซลล์มาฉีดให้เซลล์เดิมมันกลับโตกลับขึ้นมาอะไรอย่างนี้แต่ก็ผ่านมาหลายสิบปีแล้วก็รู้สึกอยู่อย่างนี้มันก็ไม่แย่มากเลยอย่างนี้คือบางทีแบบถ้าไปงานอะไรก็อาจจะใส่แพทย์ลองข้างนี้หน่อยให้มันดูแลแบบเท่ากาันอะไรอย่างนี้ก็เลยก,อก็อยู่ไปอย่างนี้ละกันกลัวไปยุ่งอะไรกับมันมากหรือเดี๋ยวแบบเดี๋ยวมันจะกลับมาใช่ค่ะก็ช่วงปีแรกที่เป็นเนี่ยเช็คทุก3เดือนแล้วก็พอหลังจาก ช่วงหปีแรกนะี่วทุก3เดือนแล้วก็ในช่วง5ปีเราจะที่ผ่าตัดไปแล้วเนี่ยก็ทุก6เดือนแล้วก็5ปีถึง10ปีเนะี่ยก็เช็คอัพปีละครั้งจนทุกวันนี้ก็อย่างน้อยต้องแบบ2ปีครั้งน้อยที่สุดนะคะแต่คุณหมอก็พยายามปีละครั้งก็จริงๆก็มีงานก็ไปช่วยคุณหมอตลอดเก็เลยเจอเจอคุณหมอก็ไม่ได้อะไรจับตรวจอะไรอย่างนี้แล้วก็ยิ่งจะทํา ivf จะทําลูกกออะะะรรยย่ายา่าางเเเเ้คค็็ตตววจชพ คุณหมอที่ดูเรื่องทําลูกเขาก็จะซีเรียสในเรื่องการใช้ฮอร์โมนเพราะว่าฮอร์โมนนี่เป็นตัวตัวกระตุ้นมะเร็งเลยว่าง่ายๆอย่างแหวนเนี่ยจะทานอะไรจะทา,ะระทาครีมอะไรจะฉีดฮอร์โมนอะไรเนี่ยคือต้องระวังหมดเพราะว่ามันมันมีผลต่อมะเร็งเต้านมหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เวลาทำไอวีเหรือจะแบบกระตุ้นไข่อะไรทีเนี่ยก็คือก็ ต้องทีมหมอมานั่งปรึกษากันเลยทีมคุณหมอมเมลงต้นนมทีมคุณหมอสูคุณหมอที่ทําลูกอะไรอย่เงี้ยทั้งหลายแหล่ก็ก็ค่อนข้างจะแบบว่าเรื่องใหญ่พอสมควรต้องระมัดระวังเยอะเ,อเละสภาพด้านอื่นๆะคะพี่แหน สุขภาพด้านอ,าอื่นๆก็ค่อนข้างโอเคนะคะนอกจากเรื่องมะเร็งต้นนมล่าสุดก็จะไปแข่งวิ่งมาราธอนก็เอ็นดักเสบไปเรียบร้อยแล้ว <c oughs> <c oughs> แบบว่าจะใช้ชีวิตเทลตี้อะไรอย่างนี้จะเป็นคนเอ็กซ์ตรีมไปนิดนึงแต่ว่านอกนั้นสุขภาพอื่นๆก็เรื่องท้องเพราะเป็นคนที่แบบชอบกินเอ็กซ์ตรีมมากเมื่อกี้คุณบอพุ่ายูดบนเวทีว่าแบบคือไม่ใช่ว่า งดอะไรไปทางใดทางหนึ่งบางคนก็จะแบบวีแกนทานแต่ผักอะไรอย่างนี้แบบงดเนื้อหรือบางคนก็แบบ no carbs ไปเลยอะไรอย่างนี้คือแบบเป็นคือไม่ได้ว่าคีโตไม่ดีนะแต่คุณหมอบอกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจากการศึกษาทางวิทยาศาสตร์มาจากแบบในหลายๆสำนักเลยเนี่ยก็บอกว่าทางเสกกลางนี่ดี่สุด คือกินให้ครบทุกอย่างแต่ว่าอย่าทานอะไรที่เยอะหรือน้อยจนเกินไปแล้วก็อย่าอดอะไรเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่แหวน,นเป็นพว่แบบเอ็กตรีมสัสยก่อนเวลาลดน้าหนักก็คือไม่กินข้าวกินแต่ขนม,มคือแบบว่าตื่นมากินแต่ขนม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 ,ขนม,ขนมตัง้งแต่เช้าเยน็ยนแล้วก็ไม่กินข้าวเลยก็สรุปก็คือลําไส้ก็คือเหมือนมันไม่มีไฟเบอร์ไม่มีเลยเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยเป็นแบบเหมือนมันไม่ย่อยอ่ะ มันกลายเป็นแบบพอหมอส่องลำไส้ไปแล้วก็จะเป็นแบบเป็นเหมือนแป้งเปียกเป็นเมื่อเมื่อไปกลุเต็อยู่ในลำไส้แบบน่ากลัวมากก็คือกินแล้วก็ไม่ย่อยไปเป็นอาทิตย์อะไรอย่างงี้ก็เลยแบบค่อนข้างเอ็กซ์ตรีมเรื่องสารอาหารเรื่องอะไรอย่างงี้ก็คือก็ขาดหายไปเพราะฉะนั้นก็ตอนนี้ก็ทางเสรกลางมากขึ้นนะคะก็เริ่มทานอาหารมีประโยชน์แต่ขนมก็กินเหมือนเดิมตอนนี้ก็จะอ้วนๆหน่อยกินทุกอย่างที่ผวงหน้าก็คือก็แต่ก็พยายามเบาขนมลงพยายามแบบว่าทานแบบน้ําตาลไม่ใช่น้ําตาลเรียกว่าสารให้ความหวานทางเลือดแบบหล่อข้างกล้วยแบบอะไรอย่างเย ให้ความหวานแต่ว่าก็ไม่ใช่น้าตาลอะไรเงี้ยค่ะก็แล้วก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพ<ม>แต่ก็เอ็กซ์ตรีมกินเป็นกิโลแลยค่ะมไม่ได้เลยถ้าเราพบมะเร็งมา20ปีทําให้20ปีผ่านมาการใช้ชีวิตเราลําบากขึ้นหมายากขึ้นครับเรื่องลําบากขึ้นไหมต้องบอกเลยว่าลําบากเรื่องที่ที่ตอนนี้เป็นปัญหากับชีวิตมากเลยก็คือเรื่องของฮอร์โมนอย่างเราจะทําลูกอย่างเงี้ยเรื่องฮอร์โมนเนี่ยคุณหมอแบบ คืออย่างเวลาเราไปตรวจเช็คประจําปีเช็คมดลูกเช็กระไรอย่างเงี้ยแบบอฮอร์โมนตัวนี้ตกไปนะฮอร์โมนตัวนั้นแบบไม่ดีด้วยนั่นแต่หมอก็จะไม่กล้าให้ยาอะไรที่เป็นฮอร์โมนแต่ฮอร์โมนปุ๊บเนี่ยหมอไม่มีใครกล้าให้ยาเลยก็ต้องไปนัดคุณหมออ,อ,อาจารย์ธรรมดาอาจารย์กฤษจจตมระนะคะที่เป็นหัวหน้าศูนย์สิริกิตบรมราชินีนาถเพื่อโรคมะเร็งเต้านมที่โรงพยาบาลจุฬาเนี่ยเป็นคนดูให้ซึ่งก็ต้องนัดคิวคุณหมอคุณหมอค่ะต้องแบบต้องผ่านอฟเฟคทในการเซ็นมาก่อนก่อนที่จะแบบ ใหฮอร์โมนตัวไหนได้อย่างเงี้ยค่ะซึ่งจริงๆก็มันก็ต้องระวังเป็นพิเศษนั่นก็คือเป็นสิ่งที่แบบว่าหรืออาหารบางตัวหรือยาบางอย่างแต่ส่วนใหญ่อาหารหรือยาที่ทาหรือแม้กระทั่งครีมทาตัวอะไรที่มีผสมฮอร์โมนนี่คือไม่ได้เลยมันจะไปทริกเกอร์ได้หมดเลยก็ทําให้ชีวิตลําบากขึ้นเล็กน้อยแต่นอกนั้นคุณหมอก็บอกอยากกินอะไรก็กินแค่อย่าเอ็กซ์ตรีมกับอะไรเป็นพิเศษอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าที่เอฟเฟกเยอะเลยก็ก็คือเรื่องของฮอร์โมนเรื่องของบนลูกตัวเองที่เราไม่สามารถที่จะแบบ ทานเทคอะไรที่มันจะแบบ,บไม่ไม่กรทั่งของบำรุงบดลูกอะไรอย่างเงี้ยบางอย่างคุณหมอก,ก็บอกว่าเมันอาจจะใสฮอร์โมอนนะหรือมันจะไปกระตุ้นฮอร์โมอนมากเกินไปก็ต้องระวังเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะตั้งใจอยากมีลูกกี่คนคอยากได้2แต่ตอนนี้เอาให้ได้หนึ่งก่อนนะเอาให้ได้หนึ่งถ้ามาสองเลยก็ดีค่ะแต่ตอนนี้ให้มาสักคนหนึ่งอันนี้ามากระบวนการมานานที่ไหนแล้วคะพี่แหวนคะโอ้ก็นานแล้วค่ะนี่ก็คงจะต้องรออีกรอบเพราะว่าหลายครั้งก็ไม่ประสบความสําเร็จก็ลองทั้งที่ไทยต่างประเทศที่ต่างประเทศฝากไว้ แต่จริงก็ก็อยากทําที่ไทยมากกว่าแต่ว่าก็ก็คงรองอีกรอบนึงแล้วก็ถ้าไม่ได้จริงๆก็คงต้องถอดใจ <c oughs> ก็พยายามอีกสักตั้งนึงก็ก็ยังปรึกษาคุณหมอก็ต้องไปหาคุณหมอที่เป็นมะเร็งต้นนมเพราะว่าคุณหมอที่ท,ที่ดูเรื่องเรื่องลูกเขาก็บอกเลยว่าแบบไม่กล้าให้ฮอร์โมนเยอะนะ <c oughs> เพราะว่ามันเสี่ยงแล้ว <c oughs> แบบว่าเราก็คืออายุเท่านี้ฮอร์โมนเท่านี้มันต้องอั เท่านี้ถ้าอยู่ mm. จะเอาสุดตัวละครั้งสุดท้ายอย่างเงี้ย mm. แต่ก็ไม่รู้แล้วคุณพ่อก็บอกชีวิตแรกชีวิตไม่เอานะ mm. ได้หลานจะลูกเป็นมะเร็งต้นนม mm. <laughs> อีกรอบอะไรอย่างงี้ก็คงไม่ไหวก็ก็คุณหมอก,ก,ก็ต้องทํากันบ้านหนักค่ะก็ต้องประทุมกันเป็นเรื่องเป็นราวว่าเออจะต้องแบบให้ฮอร์โมนประมาณไหนจะกระตุ้นยังไงแล้วก็มีการให้ยาพิเศษคือเป็นเป็นฉีด IVF นี่แหละกระตุน้นทำทำ,ทำกระตุ้นไข่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบว่าแล้วก็มันมียาที่จะช่วยเหมือนกดฮอร์โมนเอสโตรเจนอนไอยสักอย่างคือเหมือนหมอ ว่ามันจะเป็นยาตัวนี้ที่กดไอฮอร์โมนตัวนี้ซึ่งมันจะเป็นแบบส่งสัญกณกับไอตัวมะเร็งเต้านมเหมือนแบบช่วยคุมไว้อะไรอย่างนี้ก็ก็ต้องเป็นเรียกว่าเป็นเคสพิเศษเลยในการทำ ivf เอ้ยนะคะคุณพ่อคุณผู้เขาก็ไม่ได้แบบเขาก็เขาก็กลัวเราเป็นอะไรนะคะแต่ก็ลูกก็อยากมีแหละแต่ก็แบบคือถ้าถ้าเราก็ลองสักครั้งหนึ่งทั้งคุณพ่อคุณแม่คุณผู้ชายไม่ไม่มีใครกดดันเลยค่ะก็บอกว่าเราก็พยายามดีที่สุดเพราะก็รู้ว่าเราพยายามว่าเออถ้า ถ้ามันไม่ได้จริงๆมันก็มันก,นก็พยายามที่สุดแล้วอะ mm hmm. ทั้งตัวเราตัวคุณหมอและที่สำคัญเนี่ยคือลูกมีไม่มีอะไรแต่เราต้องไม่ตาย <c oughs> ต้องต้องมีเราอยู่ต่อไปอะไรเงี้ยค่ะโหเพราะห้าส oh, oh. ิบหเลยจริงๆก็ฟังแล้วก็ลุ้นอยู่ว่า จะได้ไม่น้อเพื่อนเพื่อนก็ให้ก list, ําลังใจกับสุดลิธิ์าบอกว่าเราก็เอ้ยวิทยาศาสตร์ก็ช่วยสุดตัวตอนนี้ต้องไปสายมูแล้วค่ะต้องไปสายมูใช่คือคือวิทยาศาสตร์มาสุดตัวแล้วงานแล้วคุณหมอเองแบบอืก็ไปมูบ้างอะไรบ้างนะคุณหมอยังบอกแล้วก็แบบเอาเอามาลองมาทุกศาสตร์เลยละกันอะไรอย่างนี้ก็พี่ๆที่น่ารักก็ได้ส่งลิสต์ของที่ให้ไปมูมาเยอะมากก็ตอนนี้ก็ต้องตะเวนมูนะคะต้องเอาทุกทางอย่างที่ทำไปทั้งหมดนี้ประมาณกี่ครั้งแล้วใช้จ่ายหนักเลยไหมพี่โอแล้วก็ไหลล้านเลย แบบหลายร้านมากค่ะก็แบบว่าคือยังพูดพ่อแม่เลยว,ว่าหลายร้านก็ส่วนหนึ่งนะแต่ไอร่างไครฮอร์โมนที่เทคเเข้าไปเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่ามันมีผลอะไรที่ไปสะสมอยู่ข้างในหรือเปล่าแต่ว่าทุกครั้งเลยเมื่อกี้ก็ยังคุยกับอาจารย์บนเวทีอาจารย์พรชัยบนเวทีว่าแบบเออเนี่ยแหวนต้องทําอีกแล้วอย่างเงี้ยแกก็บอกไปตรวจนะแบบเมมโมแกรมอัลตราซาวอะไรซึ่งจริงๆก็ตรวจตลอดแล้วก็ก่อนที่คุณหมอที่ทํา IVF ให้ทําอะไรเนี่ย ก็ต้องตรวจต,ตัวแล้วตรวจอีกหนีบแล้วหนีบอีกจนโอ้โหคุณหมอหนูไม่ไหวแล้วคือแบบว่าโดนเยอะเหลือเกินเขาก็ต้องเอาปลอดภัยนะคะคือคุณหมอแกไม่อยากให้แบบมีผลอะไรข้างเคียงตามมาในอนาคตแล้วก็คุณพ่อคุณแม่คุณผู้ชายทุกคนก็ก็เป็นห่วงอะไรอย่างนี้ค่ะอืมพี่แม่แมถ ประเด็นที่จับมือเท่ากับกะแล้วนิดนึงอ๋อมันมันเป็นไวรัลมากมันไวรัลใช่ไหมตกใจมากว่าตอนนั้นเพิ่งกลับมาจากออสเตรเลียแล้วก็แบบว่าไปเจอนัดเจอพี่อ้ําปีใหม่กันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ก็ได้ยินเรื่องจริงจริงอะรู้ตั้งแต่อยู่รู้แล้วนางก็โทรมาเล่าให้ฟังแล้วเราก็แบบเออเหรอไม่รู้เรื่องยังเขาดาวแบบละล้าอะไรอย่างงี้แบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะไรย่างเงี้ยแกก็เล่าให้ฟังเหมือนที่ที่เป็นในข่าวอะค่ะแล้วก็ พอเรากลับมาถึงกลับมาถึงปุ๊บ er, วันนั้นก็นัดเจอก,กันอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบเหมือนแซลกันเพราะว่าแบบว่าคือเรากับพก็สนิทกันนะพกก็น่ารักเป็นเพื่อนของเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบเหมือนเซลเล่นน่ะแล้วคือตอนนั้นน่ะที่เหมือนจุ้งมือแบบไอ้ ي, แบบรักกันเป็นพี่น้องกันอะไรอย่างเงี้ยเหม,มือนจุ้งมือเล่นคือวันนั้นน่ะมันเป็นเหมือนแซลกันซลกันเองเพราะว่าตอนนั้นไอ้เรื ren, เ่องประเด็นเรื่องมือมันไม่มีใครรู้มันคุยกันในกลุ่มเล็กๆของเราทั้งโต๊ะที่เห็นในรูปวันนั้นนะประมาณแบบห้าคนมีพี่เมย์พี่นัดพีีี่่่ชาายออะไรรงเ้มมพกกคนนทูซึั็ เหมือนเป็นการแซลเล่นกันแล้วพวกกระแบบคือ Follow i อกัน,กกนอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนการแซลเล่นเฮ้ย hey, พกอะไรอะะไรอย่างเงี้ยเหมือนเซลกันแล้ววันรุ่งขึ้นก็มีข่าวไอ้เรื่องประเด็นจับมือออกซึ่งแนทแบบไม่ได้มาจากแหวนแน่นอนคือแหวนลงคลิปนั้นอะโดยที่ไม่รู้เรื่องเหมือนถือว่าไม่คิดว่าคนทั่วไปจะรู้เรื่องเรื่องจับมือเพราะพี่อ้ําก็แบบเฮ้ยอย่าพูดมันไปเยอะนะแบบ ไม่อยากให้มันเป็นเรื่องใหญ่โตแบบไม่อยากให้แบบมีข่าวดราม่าอะไรเขาก็อยากจะแบบเลิกกันด้วยเรื่องของคนสองคนไม่อยากให้แบบมีบุคคลอื่นมายุ่งเกี่ยวเพราะว่ามันก็จะทให้เสียหายไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่รู้ตอนนั้นอ่ะนั่นไปยังไงแล้วก็กลายเป็นเฮ้ยคลิปฉันกลายเป็นไวรัลตกใจมากเลยก็เลยแบบจริงจเหมือนจะนๆๆๆแซลเล่นเันเฉยๆแล้วก็กับพกก็เป็นเพื่อนกันแล้วกพวกก็ดูไอจีตลอดแล้วย,ยังส่งหน้าหัวเราไปแบบส่งไให้พกอะไรเงี้ยค่ะก็เหมือนแบบเซลเล่นกันขำๆอะไรอย่างเงี้ยตกใจไม่ได้แตะใครใช่ไหมคะ ไม่ได้แซ่เซลเซลพกเฉยๆเหมือนว่าอะไรยังไงเลยจริงพกก็เป็นคนเฟรนลี่อ่ะพกก็เป็นคนน่ารักอะไรอย่างเงี้ยแต่คือช่วงนั้นก็แบบเหมือนกับเขาก็ไม่ได้คุยกันกับพี่อ้ามแต่เราก็ยังอยากให้เขาเป็นเพื่อนกันนะจริงๆแล้วเพราะว่าพกก็เป็นคนที่น่ารักคนหนึ่งก็น่ารักกันทั้งคู่ค่ะพกก็เป็นเพื่อนแหวนพี่อ้ํก็เป็นพี่สาวที่รักอะไรอย่างเงี้ยก็ก็คิดว่าก็ก็น่าจะเป็นเพื่อนกันได้อาจจะใช้เวลาระยะหนึ่งแต่เราก็ยังแบบ เออก็อยากให้เป็นเพื่อนกันธรรมดาไปแฮงเอาไหนด้วยกันอะไรอย่างนี้ก็ก็หวังว่าในอนาคตอันใกล้แต่ก็เพิ่งเจอกันเมื่อทิ่ที่แล้วก็เจอแกก็น่ารักเดินพนักทายอะไรอย่างนี้ไหมคะเพราะว่าตอนคลิปนั้นอะมันทําให้คนเหมือนตีความไปว่ามันมีอะไรมากใช่ตกใจบอกเฮ้ยพี่แอมแบบข่าวไอ้จับมืออ่อนแล้วคลิปน้องไปหมดเลยตอนแรกก็ยังขำอยู่นะเพราะว่าก็ไม่รู้ว่าเออพูดถึงใครอะไรอย่างเงี้ยก็ยังแบบหัวล็อกกิ๊กจัแต่รางก็แคดนิดนึงว่าเฮ้ยแบบ กลัวพอมันจับมือแล้วมันกลายไปยิ่งเปขยี้ประเด็นนะ่ะคือทีแรกอะ่ะนางตั้งใจจะให้เป็นเรื่องของคนสองคนเ <c oughs> อซลเล่นจับมือที่แรกแบบคนก็ไม่รู้เรื่องก็เหมือนจับมือรักกันพี่น้องกันแบบอะไรอย่างนี้แล้วพอมันกลายเป็นไอ้ประเด็นจับมือออกมาคนมนเลยเฮ้ยมันต้องจริงแน่เลยแบบเห็นแบบจุงมือกันแบบนี้แล้วใครเป็นคนใครเป็นผู้หญิงคนนั้นมันก็เลยกลายเป็นแบบว่า คนยิ่งต้องตามหาแบบว่าผู้หญิงคนนั้นมันก็เลยทําให้มีบุคคลอื่นเข้ามาเดือดร้อนด้วยอะไรอย่างเงี้ยคนางก็จะแบบมันก็ขาแหละแต่มรู้สึกเฮ้ยคนที่เข้ามายุ่งแบบเหมือนกับเข้ามาเกี่ยวด้วยโดยแบบไม่ควรจะต้องมาเกี่ยวน้องมีนอะไรแบบทั้งหลายแหละแบบก็เลยกลายเป็นเหมือนซวยไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยกลายเป็นว่าแทนที่จะเลิกกันด้วยดีก็กลายเป็นว่ามีคนอื่นเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทั้งพี่อ้ํากับพกเนี่ยไม่ได้มีเรื่องมือที่สามเลยไม่มีเลยแล้วพกก็ไม่เจ้าชู้ด้ก็นแบบอามื เขาเลิกกันโดยที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเขาก็<ส>เป็นเรื่องนิสัยท <ๆ S 2> <ๆ S 1> ั้งคู่คือก็นิสัยคล้ายๆกันทั้งคู่มันก็อาจจะ คล้ายกันเกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เขาก็รู้มาสักพักนึงแล้วแหละแต่ว่าก็เหมือนช่วงโควิดก็ไม่ได้เจอใครอะไรเขาก็แบบอยู่มันเป็นเพื่อนกันไปอะไรอย่างเงี้แล้วก็เลิกกันก็ไม่ได้ไม่ได้ดราม่านะก็คือแบบเหมือนกับว่าไม่ได้ธรรมดาแบบย่ามันจะโศการอะไรนี่นางก็เฉยเฉยแล้วก็ยังเจอกันในที่แล้วไม่ได้นัดเจอกันนะเหมือนไปเจอในบังเอิญพอพอก็เดินมาทักอะไรอย่างนงี้แล้วก็แบบเออมันก็มันก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ดีมันไม่เหมือนคนนี่แบบเธอมีคนอื่นฉันเกลียดเธอหรือมองหน้ากันไม่ติดออะไรงเเี้มนนหื เป็นคู่ที่เหมือนรู้กันมาสักพักแล้วว่าเออแบบมันก็อาจจะเข้ากันไม่ได้สักทีเดียวในเรื่องของนิสัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนกับเขาเขาก็เหมือนทําใจมาสักพักแล้วเหมือนก็แบบเขาก็เป็นเพื่อนกันนะก็ดีแบบเป็นเลิกกันโอเคในในความที่เราเป็นเพื่อนเองี่ะ พี่อ้าําบอกคุณนี่คือเขายังจะสามารถกําเป็นเพื่อนกันได้ได้นะหวัอนว่าได้ก็ทําทนะี่แรกวพี่อ้ยบอกว่าเอ้ยไม่อยากสะเกยดเป็นไปมากกว่านี้ใช่ใช่มันก็คืออารมณ์แบบว่าอาจจะมีอารมณ์ร้อนบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือก็อาจจะ คือพวาก็อาจจะมีความอารมณ์ร้อนเป็นผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยจริงๆถ้าเบาลงจิ๊ดหนึง่งพี่อ้ําพวกก็โอเคแล้วประมาณนะั้นเพราะว่าเขาก็พื้นฐานคือเขาก็เป็น,เป,นเป็นเพื่อนกันมาก่อนอะไรอย่างงี้คือชแรกก็แบบแต่ยืนยันว่าไม่มีเรื่องของมือที่สาเป็นเรื่องของออนิสัยล้วนๆแต่ว่าก็หลังจากงานวันนั้นมาก็มีได้เจอกันโดยบังเอิญบ้างอะไรบ้างพอเออเขาเดินมาทักมาคุยก็นางก็ดูเบาลงก็แบบไม่ได้จะโกรธจะเกลียดกันอะไรอย่างเงี้ยเขาูดี๋ยวพี่อ้ําตอบอะไรกขาเจีตัวพ็ดคุยนะไากินมาทั้งวัเที่ แล้วก็เออก็คุยกันปกติใช่ใช่ก็คือก็ปกติคือมันเป็นเหมือนอารมณ์ว่าแบบต่างฝ่ายต่างไม่ทักแบบอะไรอย่างนี้มากกว่ามันแบบคือไม่ใช่เกลียดกันนะแต่รู้สึกว่าถ้าเจอกันแล้วกลัวจะปะทะกันอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบแบบร้อนกับร้อนทั้งคู่อะไรเยเหมือนทักยกกันดีกว่าแต่พอแบบฝ่ายหนึ่งเย็นมาละอ่ามันก็เริ่มคุยกันได้กับอีกฝ่ายหนึ่งก็คิดว่าคิดว่าน่าจะเป็นเพื่อนกันแล้วน่าจะเป็นเพื่อนกันได้เร็วด้วยดูจากทรงนะดูจากทรง กันทั้งสองฝ่ายพอจะเป็นกาวใจที่จะแบบก็จริงเออไม่ใช่แค่แหวนนะเพื่อนๆทุกคนก็พยายามเป็นกาวใจเพราะว่าพกก็เป็นเพื่อนที่น่ารักของเรานะแบบแกก็มีน้ําใจน่ารักเป็นคนเป็นคนน่ารักแล้วก็จริงๆแล้วก็คือพื้นฐานพี่แํมกับพกเป็นเพื่อนมาก่อนด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยแหวนก็คิดว่าก็น่าจะน่าจะเป็นคือเราเพื่อนเพื่อนเราทุกคนก็พยายามจะให้แบบเหมือน get together กันอยู่แล้วแล้วก็คือตัวพกกับพี่แอาเอที่บอกว่าเขาก็มีความเป็นเพื่อนกันมาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ย ก็จริงๆก็คิดว่าน่าจะกลับมาเป็นเพื่อนกันได้อาจจะได้เห็นรูปคู่รูปไม่ใช่รูปคู่รูปหมู่มวลด้วยกันหรืออะไรอย่างเงี้ยคือไม่ใช่ว่าบางคู่ที่หูเลิกกันแล้วมองเนาไม่ติดแล้วก็ที่สําคัญไม่ได้มีเรื่องมือที่3ค่ะบอกว่าคือคนอาจจะเห็นพกไปแบบนู่นนี่นั่นโน่นอะไรอย่างเงี้ยแต่นางก็สไตล์ฝรั่งนะแม่ทั้งพกบบกว่าก็จะแบบสไตล์ฝรั่งของเขาอะไรอย่างเงี้ยบางทีอาจจะแบบว่าหลันล้าหลันล้าอยู่แต่ว่าพกไม่ได้ไม่ได้มีเรื่องผู้หญิงอะไรเลยในช่วงระหว่างคบพี่อ้ําหลังจากนั้นเป็นเเรรื่่่่่อองงงขค้าาาแแลวววะตชบพ นี่คือไม่มีเลยเพราะฉะนั้นแบบแค่เพื่อนนี่คือพ้องซัพพอร์ตใช่อะใช่ <ๆ S 2> ใช่เร,ไรไเรื่องรีเทิร์นคงไม่ได้ไม่ได้ขนาดนั้นเป็นเรื่องของคนสองคนแล้วก็คืออันนี้มันเป็นการสัใจของเขาเองนะแต่ว่าถ้ากลับมาเป็นเพื่อนกันเนี่ยเพื่อนเพื่อนยินดีมากเพราะว่าก็ เาก็เป็นคนน่ารักแล้วก็อยากให้กลับมาเป็นเพื่อนกันจะมาแบบเฮ้ยเคยไปแฮงเอาท์ด้วยกันอยู่ด้วยกันแล้วมามองหน้ากันไม่ติดมันก็แล้วพี่อ้ําเองเขาก็ดูแบบไม่ใช่แบบฉันจะเป็นเพื่อนกับเธออีกไม่ได้เธอแอบ,บมีคนใหม่ฉันจะแบบสาบแช่งแกจนแบบโชคฟ้าดินสลายคือมันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะเขาก,เขาก็เขาเลิอกอกันด้วยดีก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นเพื่อนกันอีกได้ส่วนจะรีเทิร์นไหมก็ไม่รู้จริงๆอันเนี้ย อาจจะต้องต้องดูกันต่อไปพี่แหวนครับสึกเนื่องจากจับมือเท่ากับเพื่อนหลายคนมันเลยแบบเลยเกิดว่าพี่แหวนเราไปเจอโจรสต้นแมทอะไรอย่าีกนะจริงเหรอแต่คนไม่รู้ไปถือว่าพี่แหวนโรคตอนเอ้ยไปคอมเมนต์ด้วยใช่ใช่มีด้วยเหรอในไอจีพี่ไม่มีนะในทวิตเตอจริงเหรอไม่เล่นทวิตเตอร์ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเออ แต่เราไม่ได้น่าแล้ววันรุ่งขึ้นคือไอคลิปนั่น,นออกมาแล้วก็ออตอนนั้นอะรายการโทรมาสัมภาษณ์เยอะมากแหวนก็ไม่สัมที่ไหนเลยประมาณพวกกำลังช็อกอยู่ว่าแบบเฮ้ยอะไรนี่เปนเรื่องเป็ราวกันไปหมดแล้วช่วงนั้นแหวนเองก็ มีปัญหาเรื่องเรื่องลูกเล็กน้อยแล้วก็คุณพ่อก็เข้าไอซียูแล้วก็แบบเครียดๆอยู่ตอนนั้นแบบเฮ้ยอะไรเนี่ยก็แบบว่าไม่ไม่ค่อยได้อะไรมแบบว่าก็รู้คร่าขๆวแต่ตอนนั้นก็แบบเฮ้ยอะไรเกิดอะไรขึ้นแบบนี่มันอะไรเนี่ยดวงฉันแบบยังไม่เข้าปีชงเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้ดูแต่เท่าที่ดูไอจีตัวเองก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วก็แล้วก็วันนั้นก็ข่าวมาแล้วก็พี่เอก็ต่อกลายเป็นไปทัวร์ลงพี่เอตอนนั้นเราก็เลยแบบโห oh, มาชุดใหญ่มาก เหมือนแบบว่าไปยิ่งกระพือเขาไปใหญ่ไรเงี้ยแล้วก็วันนั้นเนี่ยไม่ได้ไม่ได้สัมภาษณ์รายการอะไรเลยแต่ว่ารายการตัวเองข่าสามสีช่องสามเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยพูดเรื่องนี้หน่อยได้ไหมใช่แล้วก็เอ้ยไม่อยากไม่อยากพูดแบบปล่อยมันไปเถอะตอนนี้ว่าแบบเออมันแบบมันไม่ได้อะไรคือเราไม่รู้ว่ามันจะมีประเด็นนี้ออกมาแต่ว่าเขาก็บเฮ้ยพูดนิดนึงอะไรเงี้ยเราก็เลยเอาพูดก็ได้ก็เลยบอกยืนยันใ,นในรายการว่าคุณพกไม่มีเรื่องของมือที่สเลยคือเหมือนเราก็ออกตัวไปตั้งแต่วันที่คลิปลงแล้วว่าไม่ได้มีเรื่องของมือทีี่่3เเพราะะฉนนัั้กบ กับน้องคนน,นั้นเนี่ยก็คือไม่ถึงว่าไม่ไม,ไม่ไม่ได้เกี่ยวข้องกันคือหมายเซลเล่นนะคะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเลิกกันไม่ได้เกี่ยวข้องกับมือที่3คือพูดตั้งแต่วันนั้นภายในแบบ10กว่า,นานชั่วโมงหลังจากที่คลิปออกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จริงๆน้องเขาเป็นเพื่อนแหวนแต่เราจะทำร้ายเพื่อนเราทําไมเออคือเราก็รู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยบอกว่าไม่ไม่ใช่ไม <c Pri achsen> uh, ่ใช่แน่นอนเรื่องมือที่3แล้วเราก็อยู่กับคู่นี้มาแล้วเราก็เห็นว่าพกก็พกไปเจ้าชู้เลย คือหลายคนอาจจะมองว่าแบบเฮ้ยแบบล้าๆอะไรอย่างนี้แต่ว่าระหว่างคขกับพี่อ้ํานี่แบบไม่มีเรื่องสาวเลยนะคะก็จนจะแบบเรื่องแบบนิสัยเรื่องอารมณ์ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะแต่ว่าเรื่องของผู้หญิงเนะี่ยไม่มีเลยแล้วเราก็ยืนยันวันนั้นว่าไม่ไม่ใช่เรื่องมือที่สามแน่นอนเราก็เลยว่าเฮ้ยเราก็เคลียร์แล้วนะไม่ได้ไม่ได้พูดเรื่องอะไรพลาดพิงแล้วก็พูดว่าไอ้ที่จะจับมือหรืออะไรหรือเลิกกันเนี่ยไม่ไม่ได้เกี่ยวกับน้องคนนั้นอะลายค่ะขอบคค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ